ยาใจนะ
อ๋อ ประวัติตะวีเหรอ
ใช่คนโตคือลูกยาใจต่อจากลูกยาใจคืออะไรยายทู
แม่ คือแม่ย่าน่ะเขาเป็นลูกเมียหลวงอยู่คนเดียว
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ แม่ของแม่เขายายใจอ่ะเกิดออกมาแล้วมันตกขาวตายสมัยก่อนยาไม่มี
อ่า
มีเมียใหม่ มีเมียใหม่หน้าไปแจ้งข้ามฟากนี่เป็นพวกเราทวน
อ่า อ่า
แล้วก็ได้ชวนกันมาอยู่ที่เก่าตรงที่ ที่ได้เมียก็ ที่ยายทิ้งนี่เป็นน้องกระบุญน่ะก็เลยมาอยู่ที่แล้วแล้วแล้วยายคือยายเปลี่ยนยายเปลี่ยนก็ออกลูกมากี่คนละหนึ่งนาที
อ่า อ่า นาทู น้ำกวักน้ำกวัก
สามนักแหล สี่นักคำ
อ่า
ห้านาลิศ
อ่า
หกนัก หนึ่งนักทูสองนักแหลวสามนักกวัก
ครับ
ตอนนั้นรองอีกคนที่สี่
อ่า
นักนักนักลิที่ห้า
ครับ
และดำที่หกเว้นหนึ่งนักทูสอง นักแหลวสามนักกวักสี่นักรองห้านักคำ หกนักลิศ เจ็ดนักดำ
แล้วก็นักกวักเนี่ยไปอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยผมไม่เคยเห็นเลย
ตายสิ
ตาย
คือเป็นโรคตับอักเสบ เอาส่วนใหญ่อะที่จะตายเนี่ยตายเป็นโรคตับอักเสบนั้น
โอ้
ดีซ่าน
อ๋อ
ดีซ่านหมายถึงว่า มันทำให้ดีแตกแล้วตาย
อ่า
ตะวีก็ตายด้วยโรคนี้
อ่า
ไอก็ตายด้วยโรคนี้
อ่า
นักกวักตายด้วยโรคนี้
อ่า
ความดันโลหิตสูงสมัยก่อนเราไม่รู้เรื่องไปกินเหล้าเส้นประสาทแตกตาย นฤทธิ์นี่ก็กินมากไม่ได้ทำงานอ้วนจัด ไปอยู่โรงพยาบาลจังหวัดสิงห์
อืม
ก็ หมอทำความมากวดตอนเช้า ไม่ได้เอากระแผงกันข้างอ่ะ ตกโต๊ะตาย
เหรอ
แล้วหมอใหญ่หมอเล็กก็เงียบกริบรีบไปกันเลย ปล่อยไปเลยให้เป้าอยู่ข้างนอกให้เป้าเข้าไปดูสิ เขาแม่นอนไว้ยังดีแต่แม่ตายแล้วเราตายแล้ว
อ๋อ
เลยเขาไม่ได้เรื่องโรงพยาบาลสิงห์บุรี
อ๋อ
แล้วมานะคำนี่ก็ ก็ตายเองอายุเยอะแล้วตาย
เราทำก็ได้แล้วแต่ผลเนี่ย
น้าดำนี่ก็พนันน่ะไกวาย น้าดำสุดท้าย เมื่อตอน ก่อนเที่ยงใครมันโทรมาไม่รู้ ตอนนั้นหูมันลมมันออก ไม่รู้เรื่องเลยก็บอกยกเลิก รู้มาโทรก่อนเที่ยงตอนนี้หูดีแล้ว